สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสมาชิกและก็ท่านที่รับชมคลิปทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ก็ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาไล่ตอบนะครับคำถามหุ้นรายตัวนะครับ ทีนี้คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องที่ เชื่อว่าทุกท่านน่าจะ สนใจนะครับ เป็นเรื่องที่ เราควรจะทำบ่อยๆนะครับ ก็คือติดตามงบนะ ซึ่งพอดีมีคำถามเข้ามาพอดีนะครับ ก็ขอตอบ ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับว่า เราจะติดตามงบรายไตรมาสนะของหุ้น ตัวนี้หรือแต่ละตัวได้อย่างไรนะครับ หุ้นทุกๆตัวเราสามารถ เกาะติดหรือติดตามงบการเงินได้เรื่อยๆนะครับ ทีนี้มาดูกันวิธีการ ติดตามงบการเงินที่ผมชอบพูดว่าให้เราติดตามงบการเงิน ติดตามงบการเงินนะครับ แล้วเราจะไปดูจากตรงไหน นะครับ ทีนี้ผมจะแนะนำ นะครับง่ายๆแล้วกันก็คือจากเว็บเซ็ตนะครับ ซึ่งเชื่อว่าทุกท่านที่เล่นหุ้นน่าจะเข้าไปอยู่แล้วนะ ทีนี้ เมนูที่เราจะเข้าไปนะครับก็คือ ไปที่ข้อมูลบริษัทหลักทรัพย์ตรงนี้นะครับ นี่คือเว็บ เซ็ตหน้าแรกเลยนะเราก็เข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการงบที่มันช่วงที่มันประกาศนะเราก็ไปที่ข่าววันนี้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการดูย้อนหลังนะครับของงบทุกตัวแล้วก็ไปที่ข่าวย้อนหลังตรงนี้นะครับ เราจะเข้าสองเมนูนี้ตรงไหนก็ได้นะครับ ถ้าวันนี้ก็คือช่วงที่ประกาศงบเราต้องใช้วันนี้นะครับ ก็ไล่ตูไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับ เช่นในแต่ละวันเนี่ยมันจะมีงบออกมาเป็น สิบยี่สิบ ตัวนะครับ หรือเยอะกว่านั้นก็มีนะ แต่ถ้าเป็นช่วงที่ไม่ใช่เป็นช่วงประกาศงบ เราก็ไปดูที่ข่าวย้อนหลังนะครับ กดคลิกเข้าไปนะ จากนั้นนะครับเราก็มากรองนิดนึงนะครับ ซึ่งมันจะมีข่าวเยอะแยะมากมายนะครับ คือถ้าเราไม่กรองเนี่ยบางครั้งมันก็จะมีเยอะนะครับ เราก็ต้องไปที่ แหล่งข่าวอาจจะทั้งหมดนะครับ ประเภทตรงนี้ครับเรากรองออกมานะครับ ในที่นี้ผมขอเลือกทั้งหมดแล้วกันนะครับ ก็คือทั้งเซตและก็ เอ็ม เอ ไอ นะ แล้วก็ หัวข้อนี้นะครับ เราเลือกเป็นผลประกอบการนะครับ หรือบางท่านถ้าเราจะดู จากเซตอย่างเดียวก็เลือกเป็นเซตนะครับ จากตลาด เอ็ม เอ ไอ ก็ เอ็ม เอ ไอ นะครับ ทีนี้ผมในที่นี้ผมขอเลือกเป็นทั้งหมดทั้งหมดนะครับ แล้วก็ประเภทข่าวเลือกเป็นผลประกอบการ นะครับ ทีนี้วันที่นะ ถึงวันที่เท่าไหร่เราก็เลือกเอานะครับ กดคลิกเข้าไปก็จะมีวันที่นะครับ ผมขอเลื่อนเป็น กดรัวๆนะครับ มันก็จะข้ามปีไปได้เยอะนะครับ อยู่ที่เราว่าเราจะ ย้อนไปถึงเดือนไหนนะครับ ปีไหนนะครับ อันนี้ผมถึงเดือนธันวาปี สองพันสิบแปด นะครับ กดเข้าไป จนถึงปัจจุบันนะครับ วันนี้วันปัจจุบันก็คือ เก้าศูนย์หก นะครับ แล้วก็กดค้นหา นะครับ จากนั้นนะครับงบการเงินตั้งแต่ ปัจจุบันนะ จุดไล่จนถึงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็จะ ปรากฏขึ้นมานะครับให้เรา นะครับ นี่คือในกรณีที่ เราจะดูหุ้นหลายๆตัวนะครับ ทุกตัวนะครับ ก็จะมีเราก็กด next ไปเรื่อยๆนะ แต่ทีนี้คำถามคือว่าหุ้นรายตัวนะครับ เหมือนในคลิป ตรงนี้นะครับเขาถามบอกว่า อยากรู้ ที เอ อี ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราต้องการจะดูเป็นรายตัวแล้วก็ไปที่หลักทรัพย์ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ ที เอ อี นะครับ หุ้นตัวนี้แล้วก็กดค้นหา นะครับ อันนี้คือย้อนหลังเลยของหุ้น ที เอ อี ทั้งหมดนะครับ ที่เป็นงบการเงินนะครับ ไปจนถึง เดือน สิบสอง ปี สองพันสิบแปด นะครับ จากนั้นเราก็ไล่ดูนะครับ ตรวจสอบได้เลยนะครับ เป็นงบงบประจำปีนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตรงนี้นะครับ เราก็ไล่ดูไปทีละตัวนะครับ นะครับ เพราะว่ามันก็เติบโตขึ้นนะครับ เติบโตขึ้น ไตรมาสที่หนึ่ง นะครับ เมื่อปี หกสอง ก็เติบโตขึ้นนะครับ แล้วก็ ไตรมาสที่สอง ของปี หกสอง นะครับ นี่คือไตรมาสที่สองหรือหกเดือนด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ นี่คือ การไล่เกาะติดงบนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ ล่าสุดตอนนี้ก็ลดลงนะ นะครับ ลดลง จากอดีตที่มันขึ้นขึ้นขึ้นแล้วมันมาลดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะ นะครับ พอเรารู้ว่ามันลดเราต้องระวัง นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเกะงบ นะครับ เพื่อดูว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็ประเมินเอาตัวเลขนะครับของงบปัจจุบัน นะครับ เช่นในที่นี้ก็คือ วันที่ สิบสาม พฤษภานะ เป็นของไตรมาสที่หนึ่งนะครับที่ออกมานะครับ สิบสาม พฤษภาคมไตรมาสที่หนึ่งออกมาก็คือ แปด สตังค์นะครับ พอเราได้ แปด สตังค์ปุ๊บเราต้องคูณด้วย สี่ ไตรมาสนะ คือออกไตรมาสล่าสุดนะครับ คูณด้วย สี่ เพื่อจะได้ กำไรทั้งปีนะครับ เหตุผลที่คูณสี่ก็คือได้ทั้งปีนะครับ เพราะว่าปีหนึ่งมีสี่ไตรมาส ก็เลยเอาไตรมาสที่หนึ่งคูณด้วยสี่นะครับ มันจะ ซึ่ง ซึ่งเป็นตัวเลขที่ใหม่นะ ก็คือไตรมาสที่หนึ่งก็คือมันน่าจะอัปเดตที่สุดแล้วนะครับ และไตรมาสอีกสี่ไตรมาสข้างหน้า อีกสามไตรมาสข้างหน้าครับ มันน่าจะไม่แตกต่างสักเท่าไหร่กับไตรมาสปัจจุบันถูกไหมครับ ล่าสุด เพราะฉะนั้นก็คือตั้งสมมติฐานอย่างนี้นะครับ แต่ถ้ามันดีขึ้นหรือแย่ลงในอนาคตก็พื้นฐานก็จะเปลี่ยนนะครับ นี่ต้องระมัดระวังนะ แต่ผมมักจะใช้ก็คือคูณด้วยสี่ เพื่อจะได้ทั้งปีก็คือแปด สี่ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง แปด สาม แปด สี่ สาม สอง ได้สามสิบสองตังค์นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นฐานหุ้นตัวนี้ก็คือสามบาทยี่สิบนะครับ นี่คือการประเมินแบบเบื้องต้นนะครับ แล้วก็เข้าไปดูงบนะครับของหุ้นแต่ละตัวนะครับ หรือถ้าเราไม่ดูแบบนี้เราก็ไปดูในข้อมูลข่าวนะครับของหุ้นแต่ละตัวได้เลยนะครับ เช่นผมขอดูนะครับ สมมุติถ้าเรา search ที เอ อี อย่างนี้นะครับ แล้วก็ enter แล้วมันจะอยู่ในหัวข้อข่าวนะครับ ตรงนี้ เราก็กดเข้าไปนะครับ ซึ่งมันก็จะมีงบการเงินนะครับ ให้เราเข้าไปดูได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีข่าวอื่นๆด้วยนะครับ นี่คือลักษณะของการเกาะติดงบนะครับ ตรวจสอบงบการเงิน ว่าเราจะไปตรวจสอบจากตรงไหน หรือเกาะติดจากตรงไหนนะครับ นี่ก็คือข้อมูลที่ทุกท่านควรนะครับ เข้าไปดูเรื่อยๆบ่อยๆนะครับ ซึ่งช่วงหลังนะครับ จากสิ้นไตรมาสนะ ก็จะมีช่วงประมาณหนึ่งเดือน เราต้องเปิดดูเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เช่นไตรมาสที่หนึ่งก็เป็นช่วงมกรากุมภามีนาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นงบมันจะออกประมาณช่วงเมษาหรือพฤษภานะครับ ช่วงนั้นเราก็ต้องเข้าไปดูบ่อยๆนะครับ ประมาณหลังจากสิ้นนะครับ แต่ละไตรมาสก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ช่วงนั้นก็จะมีงบออกมานะครับ เหมือนถ้าหรือไม่เราก็ดูอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คือช่วงเดือนพฤษภานะครับ เป็นงบไตรมาสที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราย้อนไปดูเรื่อยๆนะครับ งบปีก็จะออกประมาณเดือนกุมภานะครับงบประจำปี อะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นช่วงๆอยู่แล้วเราก็เข้าไปดูในช่วงนั้นๆนะครับ เป็นการเกาะติด โอเคครับ นี่คือสิ่งที่อยากฝากทุกท่านนะครับ ว่าเราก็เข้าไปดูงบแล้วก็ประเมินนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลอดีตนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลอนาคตเราก็ต้องไปดูโมเดลธุรกิจนะครับ ประกอบการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ